สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถ ภูหินกองนะครับ ภูหินกอง หลังจากที่เราขับรถปีนเขาขึ้นมานะครับ เครื่องร้อนแล้วครับ สวยมากครับ จุดชมวิว ฝนตกด้วยครับตอนนี้ เมื่อกี้เรามาจากทางอำเภอวังสะพุงนะครับ พอถึงจุดพักรถตรงนี้ภูหินกอง ก็เลยแวะพักรถซะหน่อยเพราะว่ารู้สึก ความร้อนจะขึ้นนะครับ น้ำในหม้อพักน้ำมันเดือด ก็เลยพักรถ ทางข้างหน้านี้จะไปอำเภอภูเรือนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อสักครู่นี้แล้วครับ มีหมอกลงมาเลยครับเนี่ย มืดหมดเลย รถขับผ่านไปมาต้องเปิดไฟเลยนะครับ ดูสิครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงวันนะครับเนี่ย ภูเขาลูกที่เห็นเมื่อกี้นี้หายวับไปกับตาเลยครับ ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยเมื่อกี้ฝนตก เพิ่งหยุดตกได้ไม่นานนะครับ หมอกก็ปกคลุมทั้งภูเขาทั้งลูกเลยครับ รถผ่านไปผ่านมาต้องเปิดไฟนะครับ เวลาเที่ยงวันเองนะครับดูสิครับ เมื่อกี้นี้เราถ่ายภาพตรงนี้ ตอนนี้ไม่เห็นภูเขาเลยนะครับไม่มีเลย มองไม่เห็นเลย รถที่วิ่งขึ้นมาจากภูเขานะครับ ดูนะครับ เปิดไฟหน้ามาเลย ตอนนี้หมอกก็เริ่มจางแล้วนะครับ เริ่มมองเห็นภูเขาบ้างแล้ว หลังจากเมื่อกี้นี้มองไม่เห็นเลยนะครับ เมฆหมอกเริ่มจางลงแล้ว เดินทางกันต่อครับ